ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกจัดเตรียมพื้นที่รองรับลิงจากลพบุรีนะครับแล้วก็ระหว่างที่รอสวนลิงจังหวัดลพบุรีจะสร้างเสร็จครับ จากปัญหาประชากรลิงนะครับที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นจนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเขตตลาดลพบุรีจึงทำให้ทางจังหวัดลพบุรีมีโครงการจัดระเบียบจำกัดประชากรลิงโดยมอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์ลพบุรีดูแลสุขภาพทำหมันพร้อมทั้งนี้ได้มีการนำลิงนะครับจับได้นั้นมาฝากไว้ยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกเป็นการชั่วคราวครับระหว่างที่รอการก่อสร้างสวนลิง ขณะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางก็ยืนยันว่าจะดูแลลิงทั้งหมดที่ส่งมาอย่างดีที่สุดซึ่งได้มีการจัดเตรียมกรงจำนวน4กรงเพื่อรองรับลิงจากจังหวัดลพบุรีพร้อมกับขอร้องประชาชนที่จะเข้ามาเยี่ยมลิงนะครับว่าอย่านำขนมมาให้เว้นแต่ว่าจะเป็นข้าวสารหรือว่าอาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงสัตว์ครับ
ผมและเจ้าหน้าที่ที่นี่พยายามอยู่แล้ว ที่จะดูแลให้ ดีที่สุด ยืนยันว่าจะดูแลจนกว่าสวนลิงของจังหวัดลพบุรีจะแล้วเสร็จ แล้ววันนั้นจะช่วยกันนำ ไปส่งคืนให้ถึงที่
สำหรับการดูแลเรื่องอาหารการกินของลิงที่นำมาจากลพบุรีนั้นทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่ครับโดยให้ข้าวผสมกับผักผลไม้ตามสูตรของทางศูนย์เพื่อให้ดีต่อสุขภาพของสัตว์ด้วยครับ